ถ้าใครได้ยินมองหน้าผมหน่อยนะ อย่าลืมดูคลิปผมด้วยแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ได้ใช้สำหรับคลิปนี้ไว้ ไม่จะปิดคลิปเลยเหรอวะ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม อีกเช่นเคย Noob Gaming เวอร์ชั่นไม่ใช่ noob แต่มันก็เหมือน noob ไหมนะ เดี๋ยวอันนี้เก็บว่าเราจะมาสอนหาโซนิกกัน โซนิกหรือเราจะมาโซนิกเทลแล้วก็อะไรนะ แล้วก็ตัวมันชื่ออะไร อีพิกเพลงเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ มันกระต่าย อันนี้พวกเราจะหาตัวนี้ก่อนนะโซนิก อันนี้เทล อันนี้อะไรนะ อันนี้นักเคิลนะ อันนี้นักเคิล อันนี้ผมจะหาตัวนี้ก่อนนะ ตามผมมาเลย ให้ทุกคนขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมาบนนี้ แล้วขึ้นมาบนนี้ ถ้าใครกระโดดได้แล้วก็จะ ก้อนประมาณนี้แหละเอ้ย ให้ทุกคนพยายามขึ้นบนนี้ สนุกมันจะอยู่ตรงนั้นอะ จะอยู่ตรงเนี่ยที่ผมเหยียบอะเนี่ยที่ผมเหยียบอ้าว โซนิกจะอยู่ตรงนั้น ถ้าใครกระโดดสูงมากพอก็ไปได้นะ ถ้าใครกระโดดสูงไม่พอ คนเทพคนกากก็เมาได้นะแต่ถ้าคนกากที่ผมว่ารับไม่ไหว ถ้าเป็นมือใหม่พอน่าจะไม่ไหวนะเพราะว่ามันสูงมากเอ้ย ตัวต่อไปเทลเทลเหรอเฮ้เทลหาแป๊บหนึ่งไว้ให้ไปเล่นบอดี้ไว้ เทลอยู่ไหนของเขานะเขาไปไหนของมันอะ อ้าวอะไรวะมันแจ้งเตือนอะไรเนี่ยเทลอยู่ไหนเนี่ยเทลแม่งเทลหนีไปไหนอะเทลหนีกลับบ้านไปแล้ววะอ๋อนั่นไงประตูมิติเทล งานอ๋อโอ้ยติดโอ้ นี่คนเราต้องมาตรงนี้กดใช่เฮ้ยไอ้ตะเกียทุกคนต้องเลเวล20ก่อนนะเฮ้ย20หรือเปล่าวะ เอาไปดูเอาเองนะว่าเลเวลเท่าไหร่อ่ะ เข้าใจไหมทุกคนโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god man โอ้โหโชว์สเต็ปเท เทลจะอยู่เกาะทะเลทรายเพราะเขาตัวสีส้มเหมาะกับทรายมากเก็บไอ้พวกนี้ก่อน เฮ้ยอันนี้บัตรของ skin เทลโอ้แม่งเอ้ยต้องหา100 อันเลยเหรอ100 อันแล้วใครจะไปหาเจอวะ โอ้ความเร็วเพิ่มขึ้น แต่อันที่จริงก็อุ้ยไปเก็บกล่องนั่นก่อนดีกว่าไอ้เชิบไอ้เชิบเฮ้ยนั่นไงบัตรคอนเทลถ้าใครเก็บบัตรนี้ครบแล้วจะได้ตัวนี้นะ ไม่ต้องบอกก็ได้ละมั้งคนรู้แหละว่าตัวอะไร เชือบเก็บมาถ้าใครเก็บอันนี้ครบแล้วอาจจะได้ตัวนั้นก็ได้นะโอ้ยอันนี้คือเทลเวอร์ชันไม่แต่งชุดไงไม่แต่ง skin แต่ตัวระดับหายากสุดด้วย โอ้ไม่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 เฮ้ยไม่เช็ดโอ้เฮ้ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยว เฮ้ยนี่เอาบังคอนเทลเจออีกแล้ว ชึบกระโดดขึ้นมาได้เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะถ้ามาตอนนี้แล้วนะวนแบบเว้ยไม่ต้องม้วนก็ได้ถ้าเป็นมือใหม่อ่ะไม่ตกโอ้ยมีนี้ด้วยเก็บก่อน นะชึบ เออชึบ oh my god oh my god โอ้ได้ละ นี่ ต้นมาตรงนี้แล้วก็ตีลังกา เอ้ยชา oh my god oh my god นี่ไม่ต้นม้วนก็ได้นะ จะมาแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าไม่ถ้าชอบมาแบบไม่ธรรมดาก็มาแบบนี้ก็ได้นะ นี่บัตรคอนเทลจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เลยนะทุกคนบัตรคอนเทลจะอยู่ตรงนี้เลยบัตรคอนเทลจะอยู่ตรงนี้เข้าใจไหม โอเค ที่ต่อไป นั้นเอ้ยนี่แน่เออลูดดีดมาหาปลาไหลเฮ้ยเก็บอันนี้ก่อนอู้อันนี้เจอแล้ว อันกินไม่ฉันเรียกว่ากินหรอก มันอยู่ไหนวะผมจำได้อยู่เลยว่ามันอยู่ที่ไหนนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว ขอนี่ก่อนขอนี่ก่อนอะชึบอะทางโอ้ย โอ้โอ้ได้แล้ว ให้ทุกคนตรงเนี้ยทุกคนนั้นต้องกดเริ่มใหม่นะวิธีการกดเริ่มใหม่ กดมาที่ตรงนี้เมนูแล้วก็กด การชำระหนี้ และคุณนั้นก็จะไปที่นี้ได้แล้ว แต่คุณก็ต้องอันนี้เทลใหม่นะที่คอนเทลเอ้ย โอ๊ยไม่ตายว่ะ เจ็บ กระโดดสูงๆไปเลย oh my god oh my god อุชบอาชบกระโดดอาชบระมัดระวังนะเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม <laughs> นี่ครับที่ ของนักเคิลนะเอ้ยเล่นอันนี้ก่อนเล่นของดีเวนอ่อนอ่อนอ่อนโอ้ตกลงมาอย่างแรงที่คอนเทลตามผมมา เอ้ยชึบกระโดดเอามานี่ก่อนเออได้ละ ที่คอนเทลนั่นไงผมเจอละกระโดดไม่เอ้ยเกะกะว่ะ ทืบอะทืบอะทืบอะ ไม่ต้องเก็บเหรียญเก็บเหรียญสักหน่อยก็ได้ชึบชึบชึบให้ทุกคนกระโดดมาตรงนี้ก่อนก็อะทืบอะทืบอันนี้ซื้อสำหรับมือใหม่นะหรือมือโปรก็ได้นะถ้าใครอยากเอาเอ้ยไม่แข็งเว้ย เกะกะว่ะ ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยอะถือแฮวค่ะ ถ้าใครมาตรงนี้แล้วถ้าใครอยากจะม้วนก็ม้วนนะถ้าใครอยากโชว์สเต็ปเทพแต่ผมนั้นไม่ oh my gosh oh my gosh man เกือบตกให้ทุกคนนั้นขึ้นมาบนนี้คือเฮ้ยห้ามเลยห้ามเลย ตอนนี้จะมี บัตรของนักเคลื่อนอยู่นะของนักเคลื่อนอ่ะเออเก็บนี่ เก็บตอนนี้มันจะมีบัตรของนักเคลื่อนอยู่กระโดดไปเอานั่นก่อนชึบอ่ะคือเออเมื่อกี้เห็นนำบัตรของนักเคลื่อนอ่ะที่ผมชี้อ่ะเออตอนนั้นแหละ ไม่ได้ชี้อ่ะที่ผมเหยียบอ่ะเออนั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ โอเค จบแต่เพียงเท่านี้เฮ้ยเหยียบอะไรวะเออจบแต่เพียงเท่านี้เอ้ยอะไรวะ เอาบล็อกก่อน เอาไงครับจะได้อะไรจะได้อะไรจะได้อะไรโอ้ไม่ FP กัน สำหรับที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในทำคลิปหาหรือว่าเล่นนะครับโอเคบ๊ายบาย